สวัสดีครับวันนี้จะเฮ็ดข้าวผัดน้ำพริกนรก ใส่ผักขาครับแล้วชะอม ขอบคุณครับ มั่วๆครับ เมนูก่อนออกไปหาเล่นน้ำครับ ข้าวผัดครับวันนี้ นี่ยังเหลือในตู้เย็นเดี๋ยวมา เฮ็ดกินครับ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวก่อนครับแล้วก็ตอกไข่ลงไปสองฟอง นี่ครับที่เด็ด มีผักขาเลยครับผม ล้างสะอาดแล้วครับ มีน้ำพริกนรกเหลือ ที่สำคัญข้าวผัดตรงนี้เขาที่ ที่เย็นแล้วครับ เขาหุงสุก ถ้าให้ดีคือเขาเศษเหลือๆครับ แช่ตู้เย็นไว้จักมื้อจักคืนหนึ่งก่อนมันจะเป็นเม็ดดี ที่เด็ดผม ใส่น้ำพริกนรกครับผม น้ำพริกนรกนี่เป็นน้ำพริกภาคกลางครับผมเผ็ดมาก แต่สำหรับคนอีสานนี่อาจจะพอดีแซ่บ แบบว่าพอดีกำลังแซ่บเลยครับเผ็ดพอดี นี่ครับผักน้องมะเขือเทศ ใส่ลงไปเลยครับ มะเขือเทศผมมันแข็งครับเป็นมะเขือเทศที่ยังบ่สุกคัก ไปผัดก่อน ปรุงรสง่ายๆครับเพราะน้ำพริกมันแซ่บอยู่แล้ว เติมพริกไทย เยอะๆเลยครับหอม แม็กกี้นิดเดียวครับ ก็ซอสหอย แค่นี้ครับใส่ใส่หลายนะมันสิเละครับเขา ปกติผัดเขาเขาก็ใส่ น้ำมันหอยครับมันเฮ็ดให้เขาเละ เขาบ่เป็นเม็ด แต่ก็แล้วแต่คนมักครับผม คนก็มักเขานิ่มๆเละๆ ผมผัดหวานจักหน่อยครับผม น้ำตาลลงไปด้วย แค่นี้ก็แซ่บสุดยอดแล้วครับแล้วผมหยิบใส่เป็นผักขาครับผม ผักขิงกลิ่นฉุนมากเลยแล้วสิหอมเขากับไข่ครับน้ำพริก บ่ใส่หลายครับใส่พอดี เอาแต่ตรงที่อ่อนๆ ผักแข็งแล้วแค่นี้เลย นี่ครับ ขาดอะไรครับผัก โอ้อ่อนมือ ครับแต่เป็นเม็ดสวยเลยครับเขา เม็ดสวยๆเลยครับไปลงใกล้ๆครับผม นี่ครับ หอม หอมผักขา อันนี้พวกกุ้งสดเนื้อหมูเนี่ยแห้งจีแซ่บครับ แล้วแค่นี้ครับผมไปชิมเบิ่งรสแป๊บนึงครับ เผ็ดจี๊ดจ๊าดมากครับผม ตัดเปรี้ยวอีกแต่เขามีหมกน้ำไว้บีบอยู่ครับแต่ผมมักใส่นิดหน่อย บอกเลยว่าเผ็ดมาก พริกนรก แล้วแซ่บมากครับผม แค่นี้ครับผักขาสุกแล้ว ต้นซีซี เขาสิมีแตงต้นหอมแล้วก็ นาวครับเดี๋ยวตักใส่จานนะครับผม สวัสดีครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ เป็นเมนูข้าวผัดครับมื้อนี้ ข้าวผัดน้ำพริกนรก ใส่ผักขา เดี๋ยวแหนมกับต้นหอมหอมแดงครับหมักแตง เราเบิ่งว่าสิกินได้บ่ครับ เมนูข้าวเช้าก่อนไปหามื้อไปหาเล่นน้ำครับวันที่สิบสามครับมื้อนี้ สิบสามเมษา เดี๋ยวตอนเช้าแม่มีปิ้งไก่บ้านครับ ปิ้งไก่บ้านจ้ำแจ่วบักกอก ของหวานมื้อนี้เป็นทุเรียนกวนครับผม ทุเรียนกวนมันหวาน ชิมเบิ่งแล้วครับเผ็ดจี๊ดจ๊าด ไม่เทียบ รับรองว่าแสบท้องแน่นอน ข้าวผัดต้องมีน้ำปลาครับแล้วก็บีบบักนาวที่เข้ากันสุดๆเลย ครับ หอมน้ำปลา สุดยอดมากเลยแหละครับ ลองเบิ่งครับ เดี๋ยวแหละผัดน้ำพริกนรก หอม จับมาครับอัน หกหก เอาไปหอมแดงแล้วบักแตงสุดยอด เอาผักขาหลายๆลองมือครับครับ หอมเผาไหม กลับมา เอามันใหม่ที่ก้นกระทะนี่หอมครับ สุดยอดครับเมนูของผัด หอมไข่หอมเขา เดี๋ยวเผาขัวพอดีพอดีมันจะหอมครับมันจะบ่ใหม่ แบบมากเลย มิเนื้อแดดเดียว ปิ้งไก่บ้าน ครับไก่บ้านไม่ต้องห่วงครับเนื้อหอม เนื้อเหนียวนุ่ม เป็นเอกลักษณ์ของมันครับ เขาอยู่ว่าอีสานเส้นพริกน้ำปลาเหยาะเอาไว้ครับ จะมา สุดยอด นี่ข้าวเหนียวไม่แจ่วบอง แจ่วบะกอกไก่ครับ สุดยอดปิ้งไก่บ้านสุดยอด ครับที่เด็ดหอมแดง เขาก็ต้องพริก แซ่บมากครับสุดยอด ยังห่อนๆอยู่ นี่ครับข้าวผัดต้องหอมๆไข่ใหม่ๆข้าวเขาใหม่ๆ เขายังต้องเป็นเม็ดเป็นเม็ดจักหน่อย ดูแซ่บครับ ตอนกินกับบีบบักนาวนิดนึงให้มันมีกลิ่นหอม เหยาะพริกน้ำปลาใส่แบบที่นี่ สุดยอด ที่สุดเลยเหรอครับ ยังเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลย มา แซ่บมาก พรุ่งนี้สงกรานต์มื้อแรกครับเดี๋ยวจะออกเลาะหาเก็บบรรยากาศให้เบิ่ง การสงกรานต์แถวบ้านปีนี้เป็นจั่งใดรอเบิ่งครับผม แล้วเราถ่ายเบิ่งผู้สาวให้เบิ่งครับผม เจ้าแม่ได้ ต้มปลานิ่นครับปิ้งไก่บ้านนี่นะครับ ปิ้งเนื้อแห้ง แซ่บมากครับผมสุดยอดเมนูนี้ น่องไก่บ้าน สุดยอดเนื้อมันมีเอกลักษณ์ดีครับไก่บ้านหอม เคยตลาดเทียบไว้ครับ แซ่บครับผู้ไทยครับ แซ่บมาก ยังเป็นเม็ดหอมๆของเขา มันเป็นเม็ดหอมๆเลย หอมของหอมไข่ แซ่บมาก ข้าวเหนียวมีบ่แม่ ชิมทุเรียนกวนให้เบิ่งครับ ทุเรียนกวนแม่อ่อนส่งมาฝาก ของฝากครับ มันหวานดีมากเลย ยิ้มเข่าไปเลยเลยครับ ยิ้มเข่าเหนียวอยู่เลย ของหวานเลยสบายเลย สุดยอด หอมหอม เป็นร้องกับทุเรียนแท้ครับ แล้วคุณเหนียว สุดยอด เห็นแพงกันวางสิแพงนะครับราคาแพงนะทุเรียนผม แซ่บมากที่ถนอมอาหาร ทุเรียนกวน กระเป๋าผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ